ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้พ้อกันเป็นคลิปที่สามของมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อนี้วันที่สองเดือนแปดพี่น้องนะคะ แอดหลงวันที่ เอฟ ซี ประกาศเล่นฮานอยเลยเมื่อวานนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะ มื้อนี้วันที่สองเดือนแปดเนาะค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้แอดจะลงลาวพัฒนาซึ่งสามเซียนจะลงไว้ที่คลิปเดียวเนาะค่ะพี่น้องนะคะ สามเซียนจะลงไว้ที่คลิปเดียวเลยเด้อค่ะมื้อนี้นะคะ กะอากาศเนี่ยพี่น้องเบิ่งนะอึมครึมพายุหรือบ่พายุก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ อึมครึมแดดบ่ออกเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง อาการบ่ดีมื้อนี้เนาะค่ะ อาการบ่ดี ค่อนข้างจะไปทางเขาจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ ถึกฝนบ่ได้ผู้เฒ่าถึกฝนบ่ได้พี่น้องนะคะ ไปเบิ่งอ่า เด่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด่นของแอดงวดที่แล้ว วางไว้อยู่ที่หกกับเจ็ดเข้าหกนะคะ จับคู่บ่ได้หลุดเนาะค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ แล้วก็ มันหลุดง่ายพี่น้องเด่นแอดจะบ่ลงให้พี่น้องสับสนนะคะ จะบ่ถ่ายลง มันจะขึ้นหัวข้ออยู่ใบสรุปอยู่แล้วเนาะค่ะ อ่าสำหรับของเซียนเพิ่นวางอยู่ที่ สองกับสามงวดที่แล้วให้หนึ่งกับสองกะหลุดเนาะค่ะพี่น้อง ของน้องต้าให้แปดกับเก้างวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะงวดนี้ให้เก้ากับศูนย์เด้อค่ะ อยู่หัวอ่าเล่มแนวทางอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะ อากาศอึมครึมพี่น้องค่ะอึมครึมมาก นะคะ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องทางบ้านข้าวงามไปบางบ้านแอดเห็นเอ่อเขาเจ้าถ่ายลงเนาะค่ะ โอ้ข้าวงามแรงเนาะค่ะ ไปเล่นเรียวแหมค่ะพี่น้องค่ะ ไปอ่าหน้า เฟซบุ๊ก เนาะค่ะ ข้าวเพิ่นมันรอดแล้วเนาะค่ะ เขียวงามต้นสูงน้ำหลาย อ่ามันบ่มีฝนมาอีกก็รอดเนาะพี่น้องเนาะแอดว่า ลักษณะเพิ่นนาจกนิดนึงแล้วก็ น้ำถ้าอยู่ครึ่งครึ่งต้นอยู่ก็บ่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าตอนนี้ฝนก็บ่ทันได้หมดไปซะทีเดียวเนาะค่ะก็ยังมีการอ่า ค่ะติดถนนต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ อ่าถ้ามันฝนตกมาเพิ่มเรื่อยๆจั่งซี้ก็รินมาแหน่ก็ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่าน้ำก็หลายข้าวก็งามอยู่แล้วรอดแล้ว เบิ่งจั่งหนึ่งแอดเหลียวเบิ่งถ้าบ่ให้มันคิดหลายคือจั่งมันมานข้าวมานแล้วพี่น้อง แต่บ่แม่นดอกเนาะค่ะมันบ่ทันน่าจะมานเนาะ มันแต่เข้าพรรษาเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ เพิ่งจะเข้าพรรษา ค่ะพี่น้องอ่า ถูกแนวทางมีเขามีหลุดงวดที่แล้วสำหรับลาวพัฒนาแอดหลุดเนาะค่ะ หลุดคือหลุดนำกันหมดเลยเนาะค่ะพี่น้องหลุดนำกันพร้อมกันหมดเลยนะคะ อ่า เขางวดก้อนนั่นเขากับเขานำกันหมดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ถูกแนวทางมีเขามีหลุดเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ใส่วิจารณญาณหลายๆนะคะงวดที่แล้วแอดเขางวดนี้หลุดนะคะพี่น้องอย่าไปดึกบักใหญ่บักเขือเด้อค่ะเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องไปเบิ่งแนวทางเลยเนาะค่ะเนาะ อ่าคิดว่าสิลงไปสามเขาเหลืออยู่หันสิบมัดเนาะค่ะพี่น้อง สิเป็นจั่งใดเนาะค่ะอาการก็บ่ค่อยดีนะคะ อ่าไปฮอดใบสรุปแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเด้อพี่น้อง นะคะแอดแยกออกมาเลยเนาะค่ะ อ่าของเซียนสารคามมื้อนี้เพิ่นวางเด่นอยู่ที่ สองกับสามเนาะค่ะพี่น้องวางเด่นอยู่ที่สองกับสามมี สองศูนย์ สองเจ็ดสองแปดเนาะค่ะสามศูนย์สามเจ็ดสามแปด นะคะพี่น้องแว่นตาบ่ดีหรือแอดจะเป็นไข้ก็บ่รู้เนาะค่ะ นะคะ เป็นใส่แล้วเป็นบ่สำบายตาเท่าที่ควรเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ สองศูนย์สองเจ็ดสองแปดนะคะสามศูนย์สามเจ็ดสามแปด นี่คือเซียนสารคามเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นวางเด่นอยู่ที่ สองกับสามงวดที่แล้วก็หลุดนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลุดหมดทั้งสามสามเซียนเนาะค่ะ อ่ารอบนี้คือของอ่าใบนี้คือของน้องตาเนาะค่ะเพิ่นวางเด่นอยู่ที่ ศูนย์กับเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะศูนย์กับเก้าเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ของน้องตาเนาะค่ะ อ่าจับคู่มีเก้าแปดเก้าสามเก้าหนึ่งเนาะค่ะ ศูนย์แปดศูนย์สามศูนย์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง สามตัวหางเดียวเพิ่นวางไว้อยู่ที่ เก้าศูนย์หนึ่งเนาะค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องมักนำบ่ค่ะ ถ้าถามว่ามื้อนี้แนวทางเด่นแอดมักหยัง แอดมักอยู่ที่ศูนย์กับสามเนาะค่ะมันจะมาให้บ่ นะคะ มักศูนย์กับสามชนหลายๆก็หลุดพี่น้อง เอานิยายบ่ได้นะคะ อ่าชน ชนกันฮอดห้าสูตรเด่นตัวเดียวกะหลุดพี่น้อง แอดละเงิดหลายเนาะค่ะ อ่าสูตรลาวพัฒนานี่เป็นสูตรที่จับยากพอสมควรเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ ชนงวดที่แล้วชนรัวๆกะหลุดนะคะบ่คืองวดอ่าศูนย์เนี่ยค่ะ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งน่ะชนกันจั่งซั้นเข้าเต็มๆบนล่างเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดยังจะพ้อแนวนั้นอีกเนาะค่ะ แอดก็อยากให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชนยาวๆจั่งซั้นเข้าให้อ่าพี่น้องเห็นเด่นเห็นอ่าตัวรูดตัวเด่น กะผู้ทุนหลายก็สามารถจะวิ่งได้เนาะค่ะ ถ้าเห็นหลุดจั่งซี้แล้วแอดก็บ่อยากฟันธงให้พี่น้องบ่อยากให้เสียเงินเนาะค่ะ แอดก็บ่รู้คือกันว่ามันจะมาลักษณะจั่งใดเนาะค่ะพี่น้องนะคะ แอดก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะแอดก็อยากให้มันมารัวๆปังเฮงๆเนาะพี่น้องเนาะปังๆยาวๆเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นสามน้อยมาร่วมหรือว่าลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าหลุดก็หลุดคือกันถ้าเข้าก็เข้าคือกันเนาะค่ะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องค่ะนะคะใช้วิจารณญาณเอาเนาะพี่น้องเนาะไปชนกับเพิ่นทางใดหรืออ่าอาจารย์ดีๆหรือพี่น้องมีตัวเด่นๆอยู่พี่น้องก็จับแบบระมัดระวังเนาะค่ะจับดีๆเด้อพี่น้องนะคะอ่าเงินทองของหายากเนาะค่ะไปเบิ่งของแอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะของแอดมื้อนี้วางอยู่ที่หกกับเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องนะคะวางอยู่ที่หกกับเจ็ดเนาะค่ะจับคู่ก็มีหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเนาะค่ะอ่าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะมื้อนี้แอดวินไว้อยู่ที่ศูนย์สามเจ็ดแปดพี่น้องค่ะถ้าให้มักแอดก็มักศูนย์กับสามนะคะแต่ว่ามักหยังก็หลุดคือเก่าเนาะค่ะก็บ่ฟันเด้อค่ะพี่น้องบ่ฟันนะคะอ่าสุดท้ายแอดก็จับประกบให้อยู่เนาะค่ะพี่น้องนะคะจับประกบให้พี่ให้น้องอยู่นะคะเด่นความเด่นมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดฟันไว้อยู่ที่ศูนย์กับสามเนี่ยว่าสิบ่ฟันเนาะค่ะมักเนาะพี่น้องก็เทียมาเนาะค่ะก็จะบ่จบคลิปแล้วพี่น้องจะล่วงแล้วนะคะไปเบิ่งชุดสรุปเลยเนาะค่ะนะคะอ่าของของเซียนบ่ค่ะสองกับสามของแอดหกกับเจ็ดของน้องตาเก้ากับศูนย์เนาะค่ะแอดจับชุดสรุปให้อยู่ที่อยู่ที่ศูนย์เจ็ดศูนย์สามกับหกสามเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องอ่าพี่น้องบ่มักที่แอดจับพี่น้องก็จับเอาเด้อค่ะแอดสรุปไว้แค่สามคู่เนาะค่ะแอดสรุปไว้แค่สามคู่แนวทางอยู่ในใบอ่ามีบอหกสามศูนย์สามมีของแอดอยู่นะคะศูนย์สามสามศูนย์ชนกันกับเซียนสารคามเนาะค่ะหกสามบ่น่าจะมีเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีบ่เนาะของแอดมีบ่เนาะบ่มีนะคะเป็นว่าหกสามบ่ได้ชนนะคะแอดไปจะจับสรุปอยู่พุ่นแต่ว่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ของแอดมีอยู่นะคะค่ะพี่น้องแคปไว้เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ